สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะพี่จ๋าพบกับช่องปรินดาพระบ้านพระเหมาค่ะพี่น้องมีพระบ้านพระเครื่องพระบ้านพระเหมาราคาถูกนะคะ มาแบ่งปันพี่พี่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลย มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆหรือว่าสะดวกโอนก็ยินดีเช่นกันนะคะ สนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0993713089 ค่ะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ Line Application นะคะ สามารถ add ID Line ได้ที่ kruteaw2533 ค่ะ หรือว่าสแกน QR code ตามรูปภาพนี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาพูดคุยแบ่งปันพระเครื่องกันได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่กับช่องปรินดาพระบ้านพระเหมานะคะ พี่จะได้ไม่พลาดเวลาน้องลงคลิปใหม่ๆนะคะ หรือว่ากดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กันได้เมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะ น้องยินดีให้บริการค่ะพี่โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ถูกใจรายการไหนโทร <coughs> กับขออภัยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ <coughs> ไปกันที่รายการที่1เลยละกันนะคะ พี่ๆจ๋าเดี๋ยวนะสักครู่นะคะ ขออนุญาตไปกันที่รายการที่1เลยค่ะ พี่จะเป็นพระเนื้อดินนะคะ องค์นี้จะเป็นพระเนื้อดินเป็น พระลีลาเขาเรียกลีลาเม็ดขนุนหรือเปล่าพี่ๆเนื้อดินเก่ามากแต่ว่า ชัดลึกนะคะ เนื้อสวยเนื้อเก่ามากค่ะพี่ นะคะ เปให้เลยเปิดประเดิมต้นคลิปนะคะ ขอที่200บาทค่ะพี่ นะคะ ขอที่200บาทนะคะ เป็นรายการที่1ค่ะ นะคะ เป็นรายการที่1แล้วก็จะมีพระรอดค่ะพี่อ่ะเดี๋ยวจัดเนื้อดินประเดิม ต้นคลิปให้เลยพระรอดค่ะพระรอดเนื้อเก่าสวยมากเหมือนมีเม็ดแร่ด้วย พี่ดูใบหน้าชัดมากค่ะพี่ใบหน้าชัดมาก นะคะแล้วก็ ด้านหลังค่ะพี่จ๋าด้านหลังขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่2นะคะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่2พระรอดเนื้อดินสวยๆเก่าๆเลย ขอ200บาทค่ะพี่นะคะขอแบ่งปันบูชาที่200บาทเท่านั้นนะคะ เราก็ ไปกันต่อรายการที่3เลยโอ้ยสมเด็จเก่ามากค่ะพี่ ครับเก่ายังอยู่เลยเนื้อแน่นๆพิมพ์ชัดลึกค่ะพี่จ๋าเนื้อแน่นเนื้อเก่ามาก เนื้อสวยนะพี่จ๋า อันนี้ก็เปประเดิมต้นคลิปให้เป็นรายการที่3ค่ะพี่จ๋า ขอที่200บาทเท่านั้นค่ะพี่ ขอแบ่งปันบูชาที่200บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไปรายการที่3ค่ะพี่จ๋า รายการที่4รายการที่4จะเป็นพระพุทโธน้อยอุ้ยเนื้อแน่นเนื้อสวยมากค่ะพี่คุณแม่ชีบุญเรือนจ้ะ นะคะพี่ FC ท่านไหนสนใจรายการไหนโทรสอบถามได้เลยค่ะพี่ นะคะทักมาทางไลน์ก็ได้นะคะ ยันลึกค่ะ เนื้อสวยมาก นะคะขอที่300บาทค่ะพี่จ๋าขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่300บาทเป็นรายการที่4ค่ะ นะคะเป็นรายการที่4แล้วก็ รายการที่5ค่ะพี่โอ้โหซุ้มก่อ นะคะเป็นพระเนื้อดิน เนื้อดินแน่นๆดูลายกนกพระซุ้มกอพระจังหวัดกำแพงเพชรค่ะพี่ๆอันนี้หนูเปย์ให้เลยหนูน่าจะได้เหมามากกว่านี้หนูขอที่200บาทเท่านั้นค่ะ บอกแล้วว่าห้ามพลาดสักคลิปเลยประเดิม5รายการนะคะราคาเบาๆราคาแบ่งปันค่ะพี่พระซุ้มกอกำแพงเพชรรายการที่5ขอที่200บาทค่ะ ไปกันต่อนะคะพี่จ๋ารายการที่6ค่ะ โอ้โหอันนี้สภาพใช้งานได้บ้านมาเลยค่ะพี่ นะองค์นี้ได้บ้านมาเลยหนูบอกดูความเก่าค่ะพี่คราบขี้เบ้าคราบเก่าดู แต่พิมพ์ลึกนะคะพิมพ์ชัดลึกนะคะพี่จ๋าเป็นเลี่ยมเลนเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้ขอ400บาทค่ะพี่จ๋าขออนุญาตเปิดที่400บาทโอ้ยราคา บ้านๆราคาแบ่งปันค่ะพี่นะคะอันนี้หนูได้เหมาบ้านมาเลยนะคะขอที่400บาทเป็นรายการที่6ค่ะ นะคะเป็นรายการที่6แล้วก็ไปรายการที่7ค่ะพี่เป็นพระเนื้อดินอีกเช่นกันโอ้โหวันนี้ค่อนข้างหลากหลายนะเนื้อดินเป็นพระขุนแผนใบพุทราอยากให้ดูเนื้อดูพิมพ์พี่ดูเม็ดแร่ค่ะพี่ดูเนื้อดินองค์นี้สวยมากๆนะคะเป็นพระเปลือยแต่มีเสน่ห์นะพี่ดูพิมพ์ล่อง ชัดลึกค่ะพี่จ๋าขอที่300บาทค่ะพี่ นะคะขอแบ่งปันบูชาที่300บาทนะคะเป็นพระขุนแผนใบพุทรารายการที่7ค่ะ นะคะรายการที่7แล้วก็ไปกันต่อนะคะรายการที่8ค่ะ รายการที่8ขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญพ่อจงถ้าสายหลวงพ่อจงน้องจะไม่เคยได้มา หนูไม่แน่ใจนะ <laughs> สายจังหวัดอะไรแต่รู้จักแต่หลวงพ่อจงนะพี่แต่อยากให้ชมช้าๆชัดๆเหมือนเป็นเหรียญกระไหลทองอะพี่ สะท้อนแสงไฟนิดนึงต้องกราบขออภัยนะคะพี่ๆจ๋าแต่เหรียญคมชัดสวยมาก นะเหรียญคมชัดสวยมากๆพี่ๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูให้ชมบริเวณด้านหลัง เสมาหลวงพ่อจงค่ะพี่จ๋า เหรียญสวยนะสายพ่อจงถ้าจำไม่ผิดหนูไม่เคยได้มาดูยันอักขระด้านหลัง ด้านหลังมีคำว่าหลวงพ่อจง นะคะขอที่500บาทค่ะพี่ นะคะขอที่500บาทเสมาหลวงพ่อจง เหรียญกระไหลทองเหรียญคมชัดสวยมากเป็นรายการที่8ค่ะพี่ขออนุญาตเปิดที่500บาทนะคะ แล้วก็ ไปกันต่อเลยรายการที่9ค่ะ รายการที่9จะเป็นรูปหล่อบังคารนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แบบ เนื้อเก่าพี่ดูเส้นจีวรล่องลึกด้านข้างน่าจะเป็นพิมพ์นิยมหรือพิมพ์ขี้ตา นะคะองค์นี้แบบเนื้อสวยมากสามชายชัดๆตลับ เงินชุบทองค่ะพี่ องค์นี้ขอแบ่งปันบูชาที่400บาทเท่านั้นนะคะ ขอที่400บาทเป็นรายการที่9ราคาเบามากค่ะพี่ราคาแบ่งปันชอบถูกใจอย่าลืมโทรมานะคะ แล้วก็ต่อไปรายการที่10ค่ะเป็นพระสมเด็จไม่แน่ใจเขาเรียกวัดเกตหรือพิมพ์อรหังนะพี่ เนื้อเก่าสวยมากค่ะพี่จ๋าหนูอาจจะส่องไม่ค่อยเก่งนะพี่ๆต้องกราบขออภัยนะคะ โอ้ยสมเด็จเนื้อเก่ามากเนื้อแบบนี้ไม่เคยได้มานะพี่เนื้อสวยมาก นะคะน้องขอที่300บาทเท่านั้นนะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่300บาทเป็นรายการที่10ค่ะพระสมเด็จเก่าๆ ไปกันต่อนะคะรายการที่11ค่ะ องค์นี้ได้บ้านมาหนูได้เหมามาคู่กับอะไรหน้าหนูหรอแต่หน้าหนูว่ามีพี่ๆบูชาไปแล้วแต่ว่าองค์นี้หนูไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาหรือเปล่าแต่พี่โอ้โหพี่ดูเนื้อ โอ้โหเนื้อเก่ามากค่ะพี่ดูชายแบบ ล่องลึกชัดมากนะคะเนื้อเก่าเนื้อสวยมากค่ะพี่องค์เนี้ยนะคะได้บ้านมาหนูไม่แน่ใจเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาหรือเปล่า นะคะหนูขอเปิดที่400บาทค่ะพี่นะคะพี่ดูความเนื้อความสวย นะคะ เก่าล่องจีวรล่องลึกพิมพ์ฟอร์มชัดสวยมากขอเปิดที่400บาทค่ะ เป็นรายการที่11ค่ะพี่ นะคะเป็นรายการที่11นะคะแล้วก็ ไปกันต่อนะคะรายการที่12ค่ะพี่จ๋า12จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยแต่ไม่แน่ใจ พี่ FC จ๋าเรียกว่าปีอะไรนะรู้จักแต่หลังหนุมานหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามพี่อ๋อ เหรียญคมชัดสวยเดี๋ยวให้ดูเส้นจีวรใบหน้าเดี๋ยวหนูจะพยายามไปช้าๆนะคะติชมได้นะคะพี่ไวไปคลิปไหนก็ต้องกราบขออภัยด้วยดูยันอักขระค่ะพี่คมชัด14หรือ15นะหนูก็ดูเดี๋ยวนะสะท้อนแสงไฟ <laughs> นะคะเพิ่ง ตื่นแล้วมาแบ่งปัน พี่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะขอเปิดที่600บาทค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยไม่เคยเห็นนะ แต่เหรียญสวย นะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ขอที่600บาทนะคะเป็นรายการที่12ค่ะ นะคะแล้วก็ไปกันต่อรายการที่13ค่ะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะพี่โอ้ยองค์นี้เหรียญเก่าสวยพี่ดูใบหน้า ความคมชัด นะคะแล้วก็บริเวณด้านหลังค่ะพี่จ๋าเสมาหลวงพ่อปู่เอี่ยมวัดหนังองค์นี้พี่ๆ FC ท่านไหนนะคะสวยถูกใจนะคะชอบน้องขออนุญาตเปิดในราคาเอา600บาทค่ะพี่ นะคะขออนุญาตเปิดที่600บาทเป็นรายการที่13ค่ะ นะคะเป็นรายการที่13แล้วก็รายการที่14ค่ะพี่เป็นเหรียญปราบห่อ นะคะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ปราบห่อ เนื้อสวยมาก คมชัดมากดูตัวหนังสือลึกๆเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะพี่ นะชอบถูกใจอะไรกันนี้น้องขอที่500บาทพอ นะคะขออนุญาตไปแบ่งปันบูชาที่500บาทเป็นเหรียญปราบห่อรายการที่14ค่ะ นะคะรายการที่14แล้วก็ไปกันต่อรายการที่15ขออนุญาตเป็นสายเครื่องรางแล้วกันเขี้ยวเสือองค์ใหญ่นะพี่ องค์ใหญ่เก่าๆเลยแล้วก็มีจีวรเก่าๆมีรอยจานด้วยค่ะ นะคะมีรอยจานด้วยค่ะพี่ๆจ๋า นะคะเจ้าของเขาเลี่ยมเก็บไว้อย่างดีเลย องค์ใหญ่นะพี่ไม่ใช่องค์เล็กนะน้องขออนุญาตเปิดที่700บาทนะคะขออนุญาตเปิดที่700บาทเป็นรายการที่15ค่ะ นะคะเป็นรายการที่15แล้วก็ไปกันต่อรายการที่16เลยเป็นเหรียญหลวงพ่อพระครูทองสุขค่ะพี่ๆนะคะเหรียญหลวงพ่อพระครูทองสุขค่ะพี่ๆจ๋าโอ้โหเหรียญกระไหลทองดูตัวหนังสือชัดลึกมากๆพี่ๆนะคะดูในตาเหรียญท่านคมชัดมากพี่ดูเส้นจีวรค่ะพี่จ๋า นะวัดตะโนดหลวงค่ะพี่เป็นเหรียญที่ระลึกในงานยกช่อฟ้า โบสถนะคะ ออกวัดตะโนดหลวงหลวงพ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงโอ้โหยันตัวหนังสือ นะคะขอที่500บาทค่ะพี่นะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่500บาท เป็นรายการที่16ค่ะ แล้วก็17ค่ะพี่17ขออนุญาตเป็นหล่อหลวงพ่อทาละกันองค์นี้หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ยันลึกๆชัดๆเลยเลี่ยมหนามากค่ะพี่ หลวงพ่อทาพิมพ์ชัดลึกขอที่เอา350บาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่350บาทเป็นรายการที่17ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่18เลยโอ้โหองค์นี้ลงยาสวยงดงามมากๆปีพ.ศ. 2460นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทรา พี่ๆดูโอ้โห รายการนี้ฝากมานะพี่ๆนะคะ ขอ700บาทค่ะพี่จ๋า ดูยันอักขระด้านหลัง นะคะลงยาสวยมาก นะคะปี2460ค่ะพี่หลวงพ่อพุทธโสธรน้องขอในราคาแบ่งปันบูชาที่700บาทค่ะเป็นรายการที่18นะคะเป็นรายการที่18ค่ะพี่ๆแล้วก็ไปกันต่อรายการที่19นะคะ19ค่ะพี่จะเป็นทวดเนื้อว่านวัดพระโคค่ะ นะคะจะเป็นทวดเนื้อว่านวัดพระโคเนื้อว่านไข่ขาวๆเก่าๆเลยค่ะพี่ นะคะน้องขออนุญาตแบ่งปันบูชาเอา300บาทพอพี่ๆจ๋า นะคะเนื้อว่านไข่ขาวละราคานี้โอ้โหพี่แบ่งปันพี่ๆ FC ทุกท่านทวดวัดพระโคเป็นเนื้อว่านนะคะเนื้อเก่าเนื้อสวยพิมพ์ชัดค่ะพี่ขอ300บาทเป็นรายการที่19ค่ะ นะคะเป็นรายการที่19แล้วก็ไปกันต่อรายการที่20เลยน่าจะเป็นวัดหนองหลวงหรือเปล่าพี่ๆหลวงพ่อเดิม ออกเนื้อเงินเส้นจีวรชัดลึกค่ะพี่ นะคะเก่าๆสวยๆเลยรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋าฐานสูงขอที่400บาทเท่านั้นค่ะพี่ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาเอา400บาท นะคะเป็นรายการที่20ค่ะเป็นรายการที่20นะคะ แล้วก็ไปกันต่อค่ะพี่ นะคะไปกันต่อที่ รายการที่เท่าไหร่ดี นะคะไปกันต่อรายการที่21ค่ะ21จะเป็นขุนแผนน่าจะตีออกวัดบ้านกลางค่ะพี่เนื้อเก่าเนื้อสวย เนื้อเก่ามาก มีเม็ดแร่พิมพ์ชัดลึกนะน่าจะออกวัดบ้านกลางเลี่ยมตลับจิวเวลรี่ น้องขออนุญาตเปิดนะคะราคานี้พร้อมเลี่ยมสวยๆนะคะ ที่400บาทค่ะพี่ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่400บาทเป็นรายการที่21ค่ะ แล้วก็รายการที่22ค่ะพี่ๆจ๋า22จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราช หล่อโบราณหล่อเก่าๆค่ะพี่สภาพใช้งานเลี่ยมเก็บไว้โอ้โหมีคราบเขียวคราบเก่าค่ะพี่ นะคะองค์นี้ขอที่450บาท นะคะแต่ว่าพี่ดูฟอร์มดูพิมพ์โอ้โหเลี่ยมโบราณ นะคะพี่ FC ท่านไหนสนใจขอที่450บาทค่ะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่450บาทเป็นรายการที่22นะคะแล้วก็รายการที่23ค่ะพี่เนื้อว่านโอ้โหสารสาแรกสวยๆเดี๋ยวให้ดูเนื้อไข่ขาวๆเหมือนวัดพระโคเนื้อไข่ขาวพิมพ์ใบหน้าชัดค่ะพี่สารสาแรกองค์นี้นะคะถักลวดเก่าๆเนื้อไข่ขาวพิมพ์ชัดค่ะพี่นะคะพิมพ์ชัดมากเนื้อว่านน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่2497น้องขอที่400บาทค่ะ นะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่400บาทเป็นรายการที่23นะคะเป็นรายการที่23แล้วก็รายการที่24ค่ะพี่ FC นะคะ24จะเป็นเสือโหหนูบอกเลยว่าองค์ใหญ่มากพี่ๆน้องบอกเลยว่าองค์ใหญ่มากมีรอยจาน ต้องเป็นพันนะพี่จ๋าถ้าแบบเป็นเครื่องรางเนาะค่อนข้างหายากแล้วราคาประมาณนึงเลยแต่ว่าน้องแบ่งปันให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านละกันขอที่700บาทเท่านั้นค่ะพี่ อันนี้ขอ700บาทนะเสือองค์ใหญ่มากค่ะพี่ องค์ใหญ่มากจะเทียบกันพอๆกันหรือจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำขอที่700บาทนะคะรายการที่24ค่ะ นะคะรายการที่24แล้วก็ไปกันต่อรายการที่25ค่ะพี่ FC จะเป็น หลวงพ่อคงค่ะพี่เหรียญกระไหลทองน่าจะเขาเรียกกระไหลทองไหม โอ้พี่ดูใบหน้าคมชัดมากอะพี่ดูตัวหนังสือแบบเป็นแท่งชัดลึก นะคะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมองค์นี้นะคะพี่จ๋าดูยันด้านหลังลาภผลพูนทวีนะคะขอที่500บาทค่ะพี่ นะคะขอที่500บาทเท่านั้นราคาแบ่งปันมากวันนี้นะคะเป็นรายการที่20ค่ะ25นะคะเป็นรายการที่25ค่ะพี่ FC จ๋า แล้วก็ รายการที่25 26ค่ะพี่26เป็นเต่าแล้วกัน เต่าผิวไฟได้เหมาติดมาเป็นรุ่นปลดหนี้ค่ะพี่เป็นรุ่นปลดหนี้มีโค้ดนะคะมีโค้ดนะพี่จ๋านะคะขอที่200บาทค่ะพี่ ขออนุญาตแบ่งปันบูชาเอา200บาทพอนะคะราคาแบบสุดว้าวห้ามพลาดสักคลิปนะคะสำหรับกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมาเพราะพี่จะได้ราคาถูกใจนะคะพระถูกใจนะคะพี่จ๋านะคะขอ200บาทรายการที่26ค่ะ แล้วก็27ค่ะพี่ๆ27จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินัทโล โอ้ยน่าจะเป็นเนื้อบาก้าหรือเปล่าพี่ดูตัวหนังสือ ดูยันดูใบหน้าแล้วก็มีสิงเจ้าของบอกมาว่าเป็นเนื้องา นะคะชอบถูกใจสอบถามได้ค่ะพี่รับหลายรายการโทรเข้ามาได้เลยนะคะเมตตาอุดหนุนกันได้นะคะ ฝากช่องไว้ด้วยนะพี่จ๋าปี 2521 ค่ะพี่น้องเปิดที่700บาทค่ะพร้อมสิ่ง นะคะพร้อมสิ่งด้วยนะพี่ราคานี้โอ้โหเหรียญสวยๆเก่าๆรายการที่20 32เอ้ยเท่าไหร่นะ27 27ไหมคะหรือ26 27นะคะขอเปิดที่700บาทนะคะแล้วก็28ค่ะ28จะเป็นหลวงพ่อปู่เผือกขุดสระค่ะพี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อกันหนูพยายามจะส่องให้ช้าๆชัดๆเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่องค์นี้เลี่ยมตลับเงินโอ้โหเนื้อแน่นเนื้อสวยมาก นะคะเป็นเงินผสมนะขอที่เอา ที่เท่าไหร่ดีเอา350บาทละกันขอแบ่งปันบูชาที่350บาทนะคะเป็นรายการที่28แล้วก็29เป็นน้ำเต้านะคะเป็นน้ำเต้าน้ำเต้าน้ำเต้า นะคะโอ้โหน้ำเต้ามีรอยจานไม่แน่ใจหลวงปู่สุขหรือเปล่า นะคะน้ำเต้าน้ำเต้ามีรอยจานน้ำเต้าเลี่ยมเก่าสวยมีจีวรด้วย นะคะ น้ำเต้าขอ400บาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดที่400บาทเป็นรายการที่29นะคะ นะเป็นรายการที่29ค่ะพี่ๆแล้วก็รายการที่30ค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นได้โอ้สวยสวยดู เนื้อหามวลสารแบบ พี่ดูชัดลึกมากมันนะคะ เนื้อสวยพิมพ์ชัดลึกมากๆพี่ๆพร้อมตลับทองลงยาสวยๆ1ใบเลย นะคะขอ300บาทเท่านั้นค่ะพี่เปิดแบ่งปันบูชาที่300บาทเท่านั้นเป็นรายการที่30นะคะเป็นรายการที่30ค่ะพี่ๆ FC จ๋า นะคะแล้วก็ ไปรายการไหนดีรายการที่30ไปแล้วนะคะสนใจรายการไหนสอบถามได้ค่ะพี่ FC จ๋า 30ต่อไปรายการที่ 31 ค่ะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกเก่าๆสวยๆเลย นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกสายหลวงพ่อโกย วัดโคสิตาราม น้องขอที่ 400 บาทนะคะท้ายคลิปนะ ราคาสุดว้าวเหมือนกัน นะคะเหรียญหลวงพ่อกวยยันอักขระคมชัดค่ะพี่ณวัดโคสิตารามสายจังหวัดชัยนาทอันนี้เปย์ให้เลยที่ 400 บาทเป็นรายการที่ 31 ค่ะ นะเป็นรายการที่ 31 แล้วก็รายการที่ 32 ค่ะพี่จอบบ้านๆเก่าๆเลยอันนี้หนูได้เหมาติดมาดูเส้นจีวรล่องลึกค่ะพี่จ๋าสะท้อนแสงไฟนิดหนึ่งต้องกราบขออภัยรอจอบเล็กบางคานค่ะพี่ขอ 200 บาทพอ นะคะขอแบ่งปันบูชาที่ 200 บาทพอค่ะพี่จ๋านะคะจอบเล็กเส้นจีวรชัดนะคะ รายการที่ 32 ค่ะ นะคะรายการที่ 32 ขอที่ 200 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไปกันต่อเลยนะคะ รายการที่ 33 ค่ะ 33 ได้เหมามาน่าจะเป็นปี 05 พร้อมกล่องเดิมๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่นะคะ มีคราบขี้เบ้า คราบเก่า หนูว่าน่าจะเป็นปี 05 ไหมพี่ หลังมีรอยตะไบ ขอ 350 บาทค่ะพี่จ๋าขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่ 350 บาท ราคาเบาๆ ช่วงท้ายคลิปนะคะพี่จ๋ารายการที่ 33 นะคะ ในราคา 350 บาทจ้ะ นะคะแล้วก็350 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนสอบถามได้ค่ะพี่ นะคะสนใจรายการไหนสอบถามได้แล้วก็จะเป็นพระกิ่ง นะคะรายการที่ 34 พระกิ่งเก่าๆกิ่งโบราณสวยๆ เหมือนมีคราบน้ำทองเนื้อสวยมากค่ะพี่ นะคะขอ 300 บาทพอนี้เปย์ให้อีกเหมือนกันค่ะพี่จ๋า นะองค์นี้เปย์ให้อีกเหมือนกันนะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะพี่อันนี้รายการที่ 34 นะ อันนี้หนูน่าจะได้มากกว่านี้เลยพี่หนูไปแบ่งปันให้เอา 300 บาทพอนะคะ ราคานี้พร้อมส่งทุกรายการค่ะพี่ไม่บวกค่าส่งเพิ่ม นะคะ 34 รายการสำหรับ EP นี้นะคะพี่จ๋าฝากเมตตาอุดหนุนกันได้นะคะ อย่าลืมนะน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่อย่าลืมแอดไลน์สแกน QR code หรือโทรมาที่เบอร์ 0993713089 ได้ยินดีให้บริการนะคะพี่ๆจ๋านะคะฝากเมตตาอุดหนุนนะคะ ฝากติดตามช่องเล็กๆนะคะพี่จ๋าเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับ EP นี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ